สวยงามมากครับทุกคน นี่คือสถานที่ที่เอ่อ ทหารใช้รบกัน นะครับทุกคน นี่คือวัตถุระเบิดนะครับที่ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊ก ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง TINNAPAT Channel ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ เนินห้าร้อยนะครับซึ่งทางขึ้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ให้ดูอีกครั้งแต่ตอนนี้เราเดินขึ้น สามร้อยเมตรนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า เนินห้าร้อยเนี่ยจะเป็นยังไงครั้งแรกที่ผมมาเหมือนกันนะ ยังไม่รู้แต่ว่าผมเห็นตอนนี้คือสวยมากครับทุกคน สวยมากจริงๆ ไป เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปดูกันก่อนเลย
Okay.
ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง เดินทางระยะทางสามร้อยเมตรเพื่อที่ เราจะไปเนินห้าร้อยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไง
A few moments later.
ทุกคนได้มาถึงแล้วดู อืม โอ้สวยมากครับทุกคน ก็ กว่าจะขึ้นมาได้ก็ยากนะ เห็นไหม ไปเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้มาถึงแล้วครับเนินห้าร้อย
มันสูงมากเลยค่ะทุกคน
สวยมากดู ตอนนี้เราอยู่บนไม้น่ากลัวมาก เขาจะถ่ายรูปกันนะ
Huh?
ทุกคนครับ นี่คือสถานที่ที่เอ่อทหารใช้รบกันนะครับทุกคนดู คือว่าแบบบรรยากาศข้างในนะครับทุกคน คือว่ามันน่ากลัวมากนะครับ เราจะไม่ขอเข้าไปนะ เพราะว่าตรงนี้คือที่ที่
Okay.
เอ่อทหารรบกันตรงนี้นะครับทุกคน สวยงามมากครับทุกคน เห็นไหม
เป็นตามาดูอยู่หันเป็นตาหยาน เป็นตามาดูอยู่แต่หันเป็นตาหยานนะ
ดูครับ สวยงามมาก เห็นไหมสวยมาก ทุกคนครับ นี่คือวัตถุระเบิดนะครับที่เขาใช้รบกันตอนสมัยก่อนนะครับทุกคนดู แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะ ผมจะถ่ายให้ดูแค่นี้ คือแบบแบบมันน่ากลัวมากครับทุกคน ดู คือแบบระเบิด มันคือระเบิดเลยนะครับทุกคน ซึ่งมันน่ากลัวมาก นะดวง นี่คือซัมเมอร์นี่เดี๋ยวโบแมนมีแต่ระเบิดเบิดเลย มันคือระเบิดนะครับทุกคนดู
หมดกัด
อือหือ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย